กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะครับทุกคนนะ วันนี้มาพบกับเกมมาจองสองนะ มาด้วยทุนที่หนึ่งร้อยกว่าบาทนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะได้ถอนที่เท่าไหร่หรือว่าเราจะหมดกันนะทุกคน มาเรามาเริ่มที่เบสหนึ่ง auto สิบก่อนนะทุกคนนะ โอเค เหมือนกำลังจะเข้าอยู่นะทุกคนนะ มาไหมตัวที่สามยังไม่มา อีกสามหมุนนะทุกคน เต็มจอไหมยังไม่มา ดูซิว่าวันนี้เราจะได้กำไรที่เท่าไหร่นะทุกคน มาช่วยกันลุ้นกันนะ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ถ้าชอบให้ผมเล่นเกมไหนก็อยากเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน โอเค ตอนนี้ยังไม่มาทุกคน เหมือนจะเข้ายากมากนะ free spin เรา จัดกันแบบเร็วๆเลยนะทุกคน เทอร์โบ เร็วๆเลย มาไหม ยังไม่มา ไปกันยาวๆนะทุกคน ดูซิว่าเราจะได้ free spin ที่นาทีเท่าไหร่ เต็มจอไหม โอเคสิบเอ็ดบาท มาไหมทุกคน ยังไม่เข้านะ free game เรา อุ้ยดอกนี้เต็มจอ มาไหม อืม ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค ต่อกันยาวๆแล้วนะทุกคน โอเคมาแล้วเรียบร้อยสามตัว โอ้ยห้าตัวทุกคน ดูซิว่าห้าตัวในตอนนี้ได้ free spin ที่สิบสี่นะ ดูซิว่าจะแจกเราที่เท่าไหร่กัน โอ้เกลือไปสามตา เรียบร้อย ดอกนี้ เจ็ดบาท ต่อไหม ไม่ต่อ มีเก้า free spin นะ โอ้เกลือยับยับทุกคน ยังไม่มา ยังไม่แจก ถือว่าได้น้อยนะทุกคนนะ เกลือไปอีก โอ้หมุนฟรีไปหลายรอบ มาไหม เป็นจอไหมดอกนี้ ยังไง ยังไงต่อไหม สามจุด ไม่มา ค่อนข้างที่จะแจกน้อยมาก แต่ยังไม่เคยได้นะ ยังไม่เคยได้แบบ มาจอง free spin มาห้าตัวแบบเมื่อกี้นะ แต่ก็เกลือเหมือนกันนะทุกคน อย่าบอกนะได้เท่านี้ ต่อไหม โอเค ไม่น่าต่อ เอ้ย มีต่ออยู่ ต่อไหม เอา คูณสิบแล้ว เรียบร้อย สองหมุนสุดท้ายทุกคน เรียบร้อย แจกมาที่สามสิบกว่าบาท โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้ free spin แล้วก็ขอจบคลิปที่ยอดหนึ่งร้อยสามสิบแล้วกันทุกคน ถ้าคลิปหน้าเรามาเล่นเกมอะไรก็
好歹让我吃一个嘛。